พี่50นี่เอาต้มทอดหรือว่าต้มอย่างเดียว ก็เนี่ยจนกว่าจะไม่มีปัญญา <laughs> ค่ะไปเรื่อยๆนี่แหละเพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราจนนะ พูดถึงมันก็ต่อยอดทางจิตใจด้วยแล้วก็คนก็บอกต่อกันลูกค้าที่เขาเห็นเราว่าเราช่วยเหลือ ก็มาอุดหนุนเรามากขึ้น ค่ะ ก็คือจริงๆเราเป็นคนชอบแบ่ง ชอบแบ่งปันแล้วเวลาทำแล้วใจมันฟูก็คือมีความสุขอะค่ะ เป็นคนที่แบบทำอะไรก็ได้แล้วมีความสุขก็อยากจะทำ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ของจะแพงแต่ไม่เคยแล้งน้ำใจนะคะคุณโอข้าวมันไก่คนพิการคนท้องผู้สูงอายุผู้ป่วยมะเร็งทานฟรีค่ะ ทำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะประมาณ3ปีที่แล้วค่ะ
มีคนบอกนะว่ามันเป็นการตลาดทำเพื่อเอาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แคร์ตรงนั้นนะคะไม่ได้สนใจอะค่ะถ้าเขาจะพูดก็ปล่อยเขาไปอะค่ะเราก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมากกว่า
ไม่ได้อยากรวยเหรอครับเจ๊
ไม่ได้อยากรวยค่ะถ้ารวยแล้วมันไม่มีความสุขอะค่ะถ้าพี่ขายมา3ปีนี่พี่ต้องรวยแล้วแหละถ้าพี่ไม่ได้แบ่งปันหรือว่าอะไรมันก็จะไม่เกิดความสุข เพราะจริงๆอย่างที่ถ้าลูกค้ามาซื้อเนี่ยเราก็ให้เยอะนะเพราะจริงๆอยากให้ลูกค้าอิ่มก่อนในจำนวนเงินที่เขามีบางคนก็มีแค่30แต่ถ้าดูแล้วเขาน่า30เขาต้องอิ่มถ้าเกิดว่าธรรมดาเนี่ยผู้ชายเนี่ยอิ่มแน่นอนค่ะแต่ถ้าพิเศษเนี่ยเด็ก2คนหรือว่าผู้หญิงกับเด็กก็จะอิ่มเหมือนกันค่ะถ้าโคตรพิเศษนี่คือโคตรอิ่มเลยค่ะก็คือให้เท่ากับที่เราขายเลยบางทีเขาบอกว่าเนี่ยเอาไปให้ลูกสาวที่โรงพยาบาลเป็นมะเร็งเม็ดเลือดก็ให้นะคะก็คือไม่ต้องมีหลักฐานหรอกไม่ค่อยมีประจำอะค่ะนานๆจะมาทีหนูว่าเขาน่าจะเกรงใจด้วยอะค่ะก็วันหนึ่งก็ไม่เยอะนะคะ 4-5 คนนะคะส่วนใหญ่เขาจะแบบมีกำลังซื้ออะไรประมาณนี้ค่ะบางทีเขาก็จะให้เงินเกินเราด้วยนะคะเหมือนร่วมทำบุญอะไรประมาณนี้ค่ะ หนูคิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใส่ใจแล้วอะทุกอย่างอะมันต้องอร่อยวัตถุดิบก็ต้องดีด้วยไม่ใช่ว่าทำขายทำอะไรใส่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 ไปเถอะมันไม่ใช่ไงต้องดีด้วยของก็ต้องดี ข้าวก็ต้องหอมมะลิอย่างดีน้ำเต้าเจี้ยวก็ต้องเป็นยี่ห้อดีเกรด A ทุกอย่างต้องดีหมดอะค่ะไก่ก็ดี ทุกอย่างดีหมด <laughs> เพราะเราก็กินด้วยแล้วถ้าเขากินด้วยเนี่ยเขาก็ต้องกินของดีด้วย ค่ะ ก็คือกำไรก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เยอะหรอกพออยู่ได้อะค่ะคือทำอะไรก็ได้ให้มีความสุขแค่นั้นพอไม่เดือดร้อนใคร ค่ะแค่นี้จริงๆ